สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NO'R DrumCH อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปเปลี่ยนลูกปืนคอนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาศึกษาการเปลี่ยนลูกปืนคอของรถไฟฟ้า AJ นะครับเพื่อนๆ ก็อันนี้เราสั่งเป็นลูกปืนเขาเรียกว่า taper นะครับ ลูกปืน paper taper เนี่ยประมาณนี้แหละเพื่อนๆนะ ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับเพื่อนๆ จากนั้นก็ถอดน็อตคอนะครับจนมันออกมานะครับ แล้วก็เอาคอเนี่ยลงมาได้เลยนะ มันก็จะร่วงลงมานะเพื่อนๆระวังด้วยนะครับ พอเราถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆ เราก็จะเห็นเป็นลูกปืน taper นะครับ ก็คือเขาให้ลูกปืน paper มาเหมือนกันนะครับ แต่ตัวบนเนี่ย จะเป็นลูกปืนคอธรรมดานะครับ ที่เป็นลูกกลมๆนะครับ ก็คือ ปัญหาในการขับรถของผมนะ ที่เปลี่ยนมาก็คือคอมันจะส่ายนะครับ เวลาเราปล่อยมือเนี่ย หรือว่าเราขับมือเดียวเนี่ย ขับไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเคาะ ถ้วยรองลูกปืนออกนะครับ ทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะเอาตัวใหม่ไปใส่แทนนะครับ หลังจากนั้นก็หาค้อนนะครับ กับสกัดหรือว่าเหล็กอะไรก็ได้นะครับ มาตีออกนะครับ ลูกถ้วยข้างบนนะครับ แล้วก็ล่างนะครับ พอเราตีข้างบนออกได้นะครับ แล้วก็มาตีข้างล่างนะครับ ก็คือจริงๆต้องมีเครื่องมือครบพอสมควรนะเพื่อนๆ เพื่อที่จะดูด เขาเรียกบูทรองนะเพื่อนๆ บูทรองออก เพราะว่ามันแน่นมากนะครับ ต้องหาวิธีออกให้ได้นะเพื่อนๆ พอเราตีออกได้นะครับ เราก็มาทุบลูกปืนคอนะครับ ออกเหมือนกันนะครับ ก็ต้องใช้แรงพอสมควรนะ มันแน่นมาก มันเอาออกยากมากนะเพื่อนๆ พอเราตีออกนะครับ เราก็จะมาใส่ลูกปืนคอตัวใหม่นะครับ เข้าไปนะครับ แต่ทีนี้มันจะมี ระยะห่างอยู่นะครับ เราต้องดูนะครับ ต้องใส่ไปให้สุดเลยนะเพื่อนๆของผมก็จะ ก่อนใส่ ต้องใส่จาระบีก่อนนะเพื่อนๆนะ อัดเข้าไปเลยนะครับ จะมีร่องอยู่ เราก็บีบอัดเข้าไปในร่องเลยนะครับ อัดไปให้เต็มนะครับเพื่อนๆ อย่าห่วงนะครับจาระบี เพราะว่ามันจะเป็นการ ลดความร้อนนะครับลดการเสียดสีได้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใส่ให้เยอะไว้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลาบีบอัดนะครับ มันก็จะซึมเข้าไปข้างในเองครับ วิธีใส่นะครับก็เราก็จะหาเหล็ก มาตอกลงไปนะครับเราจะไม่ตอกกับตัวที่เป็น ลูกปืนคอนะครับ ผมก็จะใช้ลูกปืนคอเดิมเนี่ยแหละครับทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่งแล้วก็หาเหล็กนะครับทุบลงไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็สนิทแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะไหนๆผมก็รื้อคอแล้ว ตอนนี้ผม แก้วงเลี้ยวนะเพื่อนๆนะ วงเลี้ยวก็คือรถไฟฟ้าเนี่ยวงเลี้ยวมันจะกว้างมากๆเลยครับมันไม่ได้แคบเหมือนพวกเวฟหรือรถทั่วไปนะครับเพื่อนๆเวลาเราเลี้ยวในซอยเนี่ยมันจะใช้วงที่กว้างมากๆนะครับบางทีอาจจะต้องถอยหลังกลับมาใหม่แล้วก็ เลี้ยวนะครับถึงจะพ้นนะ ก็คือผมเจียบ่าวงเลี้ยวนะเพื่อนๆใครอยาก ทำวงเลี้ยวให้แคบลงนะหรืออยากจะแก้ปัญหาให้จบไปเลยนะครับก็คือเราต้องมาเจียบ่าวงเลี้ยวให้แคบลงนะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่บ่ารองลูกปืนกันนะครับของชุดบนนะครับเราก็วางไปให้ตรงๆเลยนะครับแล้วก็หา ไม้นะครับมาลองก็ได้นะครับแล้วเราก็ตีมันลงไปนะครับ สเปคของคอนะครับของรถไฟฟ้าบางคนยังไม่รู้นะครับเราก็จะใช้เป็นคอ30 มิลนะครับเพื่อนๆเราหาได้ตาม Shopee เลยนะครับที่เป็นลูกปืน taper นะครับก็คือเป็น ลูกปืนคอ ของรถไฟฟ้านะครับ ขนาด30 มิลนะเพื่อนๆ หลังจากใส่บูทรองลูกปืนเสร็จนะครับเราก็จะมาใส่คอกันนะครับก็คืออัดจาระบีให้ เยอะๆไปเลยนะเพื่อนๆแล้วก็จะสวม จากด้านล่างขึ้นมาข้างบนนะครับย้อนกลับไปที่เดิมนะครับแล้วก็ขันน็อต ให้แน่นเลยนะครับ ลองเช็คดูนะครับว่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วไม่หนืดจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่หลวมจนเกินไปนะเพื่อนๆ หลังจากนี้นะครับเราก็จะมาประกอบล้อกลับคืนนะครับแล้วก็ประกอบแฮนด์กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากประกอบเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปเทสกันนะเพื่อนๆนะว่าที่เราทำมามันดีขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองปล่อยมือด้วยนะ <laughs> ลองปล่อยมือขับดูนะเพื่อนๆนะว่าจะอาการจะเป็นยังไงนะครับจะสั่นจะส่ายไหมนะครับ โอเคนะเพื่อนๆก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป test กันนะครับว่าอาการจะเป็นยังไงฮะดีขึ้นไหมนะครับวงเลี้ยวดีขึ้นไหมนะครับ
ปล่อย
หลังจากที่ได้ลองไป test มานะเพื่อนๆก็รู้สึกว่านิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับนิ่งกว่าเดิมเลยนะเห็นได้ชัดผมก็ปล่อยมือเลยนะครับตามคลิปเลยนะครับ ส่วนวงเลี้ยวนะครับก็แคบลง คือพอใจเลยนะเพื่อนๆหลังจากที่ทำมา เพราะถ้าเลี้ยวในซอยเนี่ยครับอย่างในภาพเนี่ยจะเลี้ยวไม่ได้นะครับต้องตีวงแบบว่าโน้มตัวแทบจะเป็น พวกนักแข่งไปเลยนะเพื่อนๆเลี้ยวอย่างในภาพนะครับก็คือมือหนึ่งถือกล้องนะเพื่อนๆนะผมขับมือเดียวนะก็รู้สึกไม่เหวอนะครับเพื่อนๆ
แทบจะล้มเลยนะครับ ตอนนี้คือแบบสบายมาก
ก็เลี้ยวได้เลย
ตอนนี้เลี้ยวแบบว่า
โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับในการ
เลี้ยว มือ เซฟ
อัปเดตลูกปืนคอ taper ของเจ้าตัว
ตีวง
รถไฟฟ้า AJ นะครับ
นิ่ง
ก็ได้จบลงแล้วนะครับเพื่อนๆ ใครสนใจนะครับก็ดูใน Shopee ได้เลยนะครับ ลูกปืนคอ taper
เลี้ยวได้แคบลงกว่าเดิมไหม
30 มิลลิเมตรนะครับ ก็หาซื้อได้นะครับเพื่อนๆก็
แล้วก็คอ สายไหม
เราก็ไม่ใช่ช่างนะครับ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำกันได้นะครับ
นี้ลงมา ก็ซูม
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับหรือว่าคอมเมนต์อยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะเพื่อนๆนะช่วงนี้ผมก็จะอัปเดตรถไฟฟ้าอยู่ตลอดนะครับในช่วงต่อไปนะครับผมก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนสวิงอาร์มนะครับเปลี่ยนโช้คหน้านะครับแล้วก็
โอ้กล้องสั่น ปกติจะเลี้ยวไม่ได้
การจูนกล่องนะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
จะต้อง ถอยหลังอีกรอบนึงแล้วก็
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตั้งหลักใหม่นะครับถึงจะเลี้ยวได้ โอเค